สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ฝนตกยามค่ำครับ นี่ก็จะมีนี่ครับ มาตำเครื่องลาบครับนี่ เครื่องลาบก็จะมีหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียมนะครับ ลาบปลาดุกครับ มื้อนี้ครับเฮ็ดกิน เสียงสายฝนก็ลงปรอยๆ เลยครับ ช่วงนี้ เทลงไปในครกเลย ใส่สมุนไพรหลายๆ จัดจ้านเข้มๆ นี่สมุนไพรเน้นๆ ครับ ตำลงไปเลย ตำจนว่าแหลกละเอียดพอดีนู่นเลยครับนี่ ว่ากลิ่นสมุนไพรนี่กลิ่นหอมๆ ขึ้นมาเนาะ เอาไปเฮ็ดลาบนี่ จะได้รสชาติเข้ากันดีครับ กับปลาดุกนาครับ ปลาดุกนาย่างครับ เอามาลาบกินมื้อนี้ครับ ใส่พริกผงตามลงไป กำลังหยาบๆ พอดี นี่เพิ่มความเผ็ด เพิ่มความเผ็ดนะครับ จากพริกผง ตำให้แหลกๆ เข้ากันครับนี่ ตำนี่เครื่องลาบกับตำแหลกเข้ากันพอดีครับ นี่กับพริกผงนี่ โอ้โห กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ กลิ่นสมุนไพรครับ มาครับผม ตอนนี้ก็จะได้มาแกะเอาเนื้อปลาดุกนาย่างครับนี่ แกะเอาแต่เนื้อ เน้นเอาแต่เนื้อ จะได้มาสับครับ สับให้มุนๆ ละเอียดจักหน่อยครับนี่ จะได้เอาเฮ็ดลาบปลาดุกครับ นี่กำลังแกะแยกเอาเนื้อออกจากกระดูกออกจากหัวปลาดุกครับนี่ เน้นเนื้อ เอาแต่เนื้อปลาดุกครับนี่ โอ้โห นี่ ตัวกำลังพอดีพอดีเลยครับ เนื้อก็หลายพอดีอยู่ครับนี่ นี่ขยายเห็นเลยครับ มาครับผม เดินมาเข้าสวนผักสวนครัว มาหาเก็บใบนี่ครับ ใบสะระแหน่ โอ้ ฝนตกหยุดใหม่ๆ พอดีเลยครับนี่ เอาไปใส่ลาบครับ ใบสะระแหน่ นี่ใบยี่หร่าครับนี่ ปะ เหลือก็จะใบงามๆ หลังฝนตกนี่งามดีครับนี่ ผักในสวนครัวนี่ครับ เน้นเอาไปหลายๆ ครับนี่ จะได้มาสับปลาดุกครับนี่ ตอนนี้ก็สับกำลังหยาบ ต้องเอาละเอียดกว่านี้ครับนี่ เวลาปรุงเอาไปทำลาบแล้วนี่ เขาจะได้ผสมกันเข้ากับเครื่องลาบ นี่ก็ยังเป็นชิ้นใหญ่อยู่ครับ สับต่อให้ละเอียดกว่านี้ครับ ค่อยลงมือเฮ็ดลาบครับผม นี่ก็หม้อเอาไว้ต้มน้ำปลาร้าครับ นี่ก็จะใส่ใบมะกรูดกับหัวกระเทียมลงไปเนาะ นี่หั่นซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้น จะน้ำปลาร้ามาใส่ครับ มาต้มให้เขาเดือด มาใส่ลาบปลาดุก จะได้กลิ่นหอมๆ แซ่บๆ นัวๆ จากน้ำปลาแดกประจำบ้านท้องถิ่นเฮานี่แหละครับผม ส่ำนี้ปลาดุกกะสับแหลกพอดีแล้วครับนี่
เอาเปิดฝาออก
นี่ จะได้ตักใส่ถ้วยใส่ชาม นี่ ใส่ถ้วยใหญ่จัมโบ้พอดีเลยครับนี่ ปลาดุกนาย่างสองตัวครับ โอ้โห หลายอยู่ครับนี่ เต็มอิ่มเต็มแซ่บเลยครับ มาครับผม นี่ตักตอนปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ลงไป
น้ำมัน
นี่เน้นตอนเลย จะได้กลิ่นนัวๆ หอมๆ เติมน้ำเปล่าลงไป นี่จะได้เตรียมไปต้มครับนี่ ต้มให้เขาเดือดเดือด น้ำปลาร้าจะได้ออกนัวๆ กับใบมะกรูดกับหัวตะไคร้นะครับ
มันนานๆ จักหน่อยแล้ว เอ้า
จะได้นัวๆ จะได้มาใส่ลาบปลาดุกนาครับ เอาครับ เสร็จเรียบร้อย เปิดไฟเตาแก๊ส นี่ เร่งไฟแรงๆ เดือดๆ เลยครับนี่ เขาจะได้เดือดเร็วๆ เนาะ เขาจะได้เปื่อยๆ น้ำปลาร้าปลาแดกจะได้นัวๆ เข้ากันดีครับนี่ ก็สมุนไพรนี่ครับ จะได้มาซอยเครื่องปรุงเครื่องลาบครับนี่ ซอยใบยี่หร่าครับ ใบยี่หร่าหรือใบเลื่อยนะครับ ตามบ้านเขาเรียกเนาะ ซอยเยอะๆ เลย กลิ่นหอมเก็บสดๆ จากสวน นี่ก็ใบสะระแหน่ ใส่เยอะๆ หลายๆ ตามแซ่บตามนัว มีประโยชน์ต่อร่างกายเด้อครับนี่ สมุนไพรผักสวนครัวรั้วข้างบ้านนะครับ ลงไปเลย ซอยๆ หั่นๆ ซอยๆ บ่ต้องให้น้อยหลาย บ่ต้องละเอียดหลายดอกนี่ เอาพอหยาบๆ นี่ กินเข้ากันแล้วจะได้แซ่บๆ นัวๆ แน่ ได้เคี่ยวผักนำครับนี่ มีไว้ให้เคี่ยว พร้อมเฮ็ดพร้อมอยู่แล้วครับ มา จะได้มาตักพริกตำลาบมาใส่กะชิ้นปลาดุกสับครับนี่ เน้นพริกเครื่องลาบหลายๆ จักหน่อยครับนี่ ปลาดุกนาย่างทั้งสองตัวเนาะ ได้คนให้เข้ากันครับนี่
ครับ
คนไปเรื่อยๆ จนว่าเขาเข้ากันดีนะครับนี่ ตอนนี้ก็เข้ากันยังบ่ทั่วเนาะ ยังเห็นชิ้นปลาดุกสับนี่ยังขาวๆ อยู่ คนๆ ต่อไปเรื่อยๆ จนว่าเป็นสีเดียวกัน เข้ากันกับพริกเครื่องลาบนี่ครับ คนเข้ากันดีแล้ว มาปรุงเครื่อง ผงชูรส ผงนัว ใส่เข้าไป ขยายลิ้น ความแซ่บความนัวขึ้นมา คนๆ ให้เข้ากัน เพิ่มความเข้มด้วยน้ำปลา
ใส่น้ำปลาร้านี่สิเค็ม
คนๆ นัวๆ ให้เข้ากัน เพราะเครื่องลาบนี่ก็ตำใส่พริกสมุนไพรเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ตอนนี้ก็ รอใส่น้ำปลาร้าต้มเดือดๆ กลิ่นหอมๆ นัวๆ น้ำปลาร้าปลาแดก จะได้มาราดลงไปร้อนๆ กับเนื้อปลาดุกนี่ครับ นี่น้ำปลาร้าก็ร้อนเดือดพอดีครับนี่ โอ้ ได้กลิ่นหอมน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกขึ้นมาเลย เทใส่ลงไปเลยครับนี่ กะ
โอ้
ปลาดุก คนใส่กับเครื่องลาบเรียบร้อย น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกร้อนๆ คนให้เข้ากัน
มันเป็นฟองว่ะ
กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ เติมลงไปอีก ปลาดุกตั้งสองตัวเนาะ ใส่ลงไปให้พอดีพอดีครับ นี่จะได้แซ่บนัวเข้ากันพอดีเนาะ ปรุงเสร็จเรียบร้อย จะได้มาชิมรสชาติว่าแซ่บนัวพอดีหรือยัง นี่ สีสันกลิ่นหอมขนาดครับ
พอดีว่ะ
แจ่มๆ ครับนี่ พอดีแล้ว เครื่องสมุนไพรก็ใส่หลาย มีความนัวของสมุนไพรก็กลิ่นหอมของน้ำปลาร้าปลาแดกนี่ รสชาติแซ่บนัวแบบบ้านๆ ครับผม แจ่มๆ ครับ เสร็จเรียบร้อย รสชาติจัดจ้าน แซ่บๆ นัวๆ ปิดท้ายใส่โรยด้วยใบยี่หร่า ใบสะระแหน่หั่นซอย ชิ้นพอดีปากพอดีคำ กลิ่นหอมๆ คนให้เข้ากัน
แขน
พร้อมอยู่พร้อมกินครับ โอ้ มื้อนี้ลาบปลาดุกนาย่าง ใส่เครื่องสมุนไพรผักสวนครัว เน้นเยอะๆ มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
ข้าวเบือ
ใส่ข้าวเบือครับ ปิดท้าย ตอนแรกลืมใส่ มัวแต่ชิมโพด มันว่าแซ่บหลาย ใส่ข้าวเบือ ก็เลยชิมดูว่าขาดข้าวเบือนี่ ความแซ่บขึ้นก็ข้าวเบือ ข้าวคั่วเฮานี่แหละครับนี่ ของลาบของอยู่ของกิน อีสานพื้นบ้านนาเฮาครับ โอ้ สีสันกลิ่นหอม ชวนหิว ชวนอยู่นั้น ชวนกินแซ่บๆ นำกันครับผม มื้อนี้ครับ